อ้าวเบิร์ดก้อนเลยหรือเปล่าฮะ เห็นอยู่บนอยู่ฮะเมื่อกี้ ชะโงกมา เห็นแล้วครับ เห็นแล้วฮะ
ทันหรือเปล่าครับ ไม่น่าทันนะครับแบบนี้
คานาชิไม่อยู่ฮะ
แล้วเข้ามาเล่นสุดท้ายอ้าว
เอาลิกี้ขยี้มาตรงนี้คานาชิสาวแล้วครับเล็งมาก่อนแล้วที่ตัวเอ็นแบงค์ไปแล้วอีเทเรียเผาตรงนี้ยิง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 สาดมาพร้อมกับชุบชีวิต แล้วตัวของนีแกนหายลงไปไล่ยิงมาคุณไอบิดปิดสกอร์ซัดไปอีกสองเสียไปห้ากลายเป็นเอสตรงนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตฮะ
โอ้โหกำมาเรียกว่าสุดๆเลยครับ แล้วลิกกี้ครับเกมนี้โอ้โหรอเลยได้ไหมโอ้โห โอ้โหลาสตัวของก็สเลเยอร์ครับ จังหวะที่ตรงนั้นน่ะคาราชิ ไม่ทันแล้วครับ ขึ้นรถมาไม่ทันแล้วครับ มาโรงเรียนสายแล้วครับแต่ลิกกี้ครับ
จบฮะ
โอ้โห
อย่างเงี้ย
แล้วนั่นเลยครับเดินขึ้นหน้ามาทางตรงไม่ต้องอ้อมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายชนะไปได้ครับสามต่อหนึ่งเกมครับ
โอ้โห คืออาศัยโอกาสและจังหวะที่ตัวของคานาชิโผล่บนครับ แล้วโถมเข้ามาในจุดตรงนั้นนะ
ใช่ก็ทำถูกแล้วนะ
ตัดสิน